พวกเราเป็นเด็กยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ทั้งกล้องคอมพิวเตอร์ทีวี ใช้ให้ดี ประหยัดให้เป็น พวกเราเป็นเด็กยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ทั้งกล้องคอมพิวเตอร์ทีวี ใช้ให้ดี ประหยัดให้เป็น
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเดือนจะพาไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ ในหน่วยโลกแห่งการสื่อสาร แต่ก่อนที่ครูเดือนจะพาไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ คุณครูมีปริศนาคำทายหนึ่งคำทายมาให้เด็กๆหาคำตอบให้ได้นะคะ ว่าปริศนาคำทายคืออะไร อ่าไปลองฟังกันนะคะเด็กๆ ปริศนาคำทายของครูเดือน ก็คือ ไม่มีชีวิต แต่ส่งเสียงได้ เอาไว้พูดคุย เวลาที่อยู่ห่างไกล เออคิดออกไหมคะเด็กๆ อะไรนะ ติ๊กตอก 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 เด็กๆคิดออกไหมคะ เอาไว้พูดคุยเวลาที่อยู่ห่างไกล เอ๊ะเช่น วันนี้นะคะ เราไม่ได้ไปโรงเรียน เราเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน เอ๊ะเด็กๆคิดถึงคุณแม่มากเลย อยากจะถามคุณแม่ว่ากินข้าวหรือยัง ทำอะไรอยู่ เด็กๆจะใช้อะไรนะในการสื่อสารกับคุณแม่ เด็กๆคิดออกหรือยังคะ ให้เวลาคิดหนึ่งนาทีค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดออกไหมคะ อ่า สิ่งนั้นก็คือ อะไรเอ่ย โทรศัพท์นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูเดือนจะพาเด็กๆไปทำโทรศัพท์กันค่ะ ลองมาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ หนึ่ง กล่องนมค่ะ สอง กระดาษ เอ สี่ สาม กระดาษสี สี่ ดินสอ ห้า กาวค่ะ และหก กรรไกรค่ะเด็กๆ อันดับแรกนะคะ เราก็วางกล่องนมไว้ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็เริ่มห่อกันเลยค่ะ ทากาวนิดนึง แล้วก็ห่อ จากนั้นนะคะ ถ้ากระดาษเหลือเด็กๆก็ตัดเลยค่ะ พับตรงหัวนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งด้านนะคะ เราก็ทากาว ปิดไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ มันจะยากนิดนึง กลับมาอีกด้านนึงค่ะ ถ้ายาวไปเราก็ตัดออกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พับเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทากาวให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆ เราก็เอากระดาษ เอ สี่ มาทาบดูนะคะ ว่าขนาดไหน แล้วก็ตัดตามรอยค่ะ แบ่งเป็นสองท่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ติด ลงบนกล่องนมได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งติดนะคะ เราจะมาเขียนตัวเลขกันก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจัน ศูนย์ สี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นเราก็นำมาติด ให้เหมือนกับโทรศัพท์เลยค่ะ กิจกรรมของครูเดือนวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ ง่ายไหมคะ คุณครูมีเรื่องอยากจะฝากไว้นิดนึงค่ะ เวลาใช้โทรศัพท์นะคะ ควรใช้ให้เหมาะสม หากคุณพ่อคุณแม่ มีข้อตกลงว่าเด็กๆควรจะใช้กี่นาที เด็กๆก็ควรจะปฏิบัติตามนะคะ และการพูดโทรศัพท์ก็ควรมีมารยาทด้วยค่ะ จะต้องมีครับค่ะ ลงท้ายเสมอนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเดือนขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า เด็กๆตั้งใจทำให้ดีนะคะ วันนี้ครูเดือนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย